สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเลื่อยยนต์แคนโต้
ว้าว
รุ่น KT Top Chain นะครับ ของยี่ห้อแคนโต้
มีอะไรบ้างครับ
เป็นเครื่องยนต์ เลื่อยยนต์ตัวใหม่นะครับ อันนี้เพิ่งออกมาเองเพิ่งออกมาใหม่ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มาดูวิธีประกอบกัน จะสอนวิธีประกอบก่อนนะครับ อันนี้
ไม่แกะกล่องเลยนะคะ
ใช่แล้ว โอเค กึ๊บกึ๊บ ในกล่องก็มี แว่น ตานะครับ มีครอบบาร์ก็บาร์ ขนาดเท่าไหร่เนี่ย 11.5 นิ้วเนาะ
11.5
ถังผสมน้ำมันออโต้ลูปกับ เบนซินนะ คู่มือ โซ่บล็อก แล้วก็ตะไบหางหนู
โอเค
อุปกรณ์ ตัวเครื่อง โอเค
อันนี้เหมาะกับงานประมาณไหนครับ
อันนี้ประมาณ น่าจะเป็นงานที่ไม่เยอะ
ใช้ในบ้าน
ใช้ในบ้านตัดฟืนบ้างตัด
ในสวนติด
ตัดแต่งกิ่งไม้ในสวน
ต้นไม้แต่งกิ่งอะไรประมาณนี้
อืม
เพราะว่าเครื่องยนต์ จะตัวเล็กหน่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่เหมาะกับงานรับเหมางานที่เป็นงานหนักๆก็ไม่เหมาะนะครับ ถ้าจะได้งานหนักๆจริงๆต้องเอาอีกรุ่นหนึ่ง
เบิกป่าเบิกดงนี้ไม่เหมาะใช่ไหม
ครับผม
อ่ะขั้นแรก
อ่ะ
ดูวิธีประกอบกันก่อนนะครับขั้นแรกก็ คลายฝาครอบ ฝาออกก่อนนะครับมันจะมีเบรกถ้าเกิดเขาล็อกเบรกมาอย่างนี้เราจะถอดไม่ออกนะครับดึงเบรกก่อนปลดเบรกก่อนตึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ เอากุญแจมาหมุนน็อตออกเบอร์13นะครับ
กุญแจเนี่ยเขาแถมมาเลยใช่ไหม
แถมมาให้เลยครับอันนี้เอาไปก็ประกอบเองได้หมดใช่
โอ้พร้อมใช้
หมุนด้านข้างปึ๊บ สองตัว ถอดออกอย่างนี้นะครับ บางทีถ้าเกิดลูกค้าเอาไปแล้วสมมติมันติดเบรกอย่างเงี้ย
อืม
มันจะล็อกกับถ้วยแล้วมันจะดึงไม่ออกอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ
ถึงเราจะคลายน็อตแล้วมันก็ไม่ออกใช่ไหม
ใช่จะดึงมันก็จะดึงไม่ออกคือเราต้องล็อก
โอ้
ต้องปลดล็อกเบรกก่อน
ดึงมาข้างหลังเนาะ
ออกได้ใช่แล้วเนี่ย ต่อมาก็มาดูอุปกรณ์ที่แถมมาให้บ้างครับมีอะไรบ้าง ที่จิกไม้นะครับ น็อตยึดใบจิก สองตัว ก็ใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับเอาง่ายๆใส่ตัวนี้ก่อน กดน็อตตัวนี้ออก
ต้องใส่ที่จิกไม้ก่อนเนาะ
ใช่
สังเกตมันจะมีน็อตอยู่ข้างหน้านะคะ ตรงแข้งเครื่องอยู่ข้างหน้า
หมุนออกก่อนนะครับคลายออกก่อน
ชี้ขึ้นนะครับ
ชี้ขึ้นนะครับนี่ลายแบบนี้
ชี้ขึ้นมาไหนแบบนี้เนาะ
ใช่แบบนี้
โอเค
ถ้าชี้ลงอย่างนี้ไม่ถูกนะต้องเอาขึ้นใช่ต้องเอาแบบนี้
ไม่ถูกเนาะ โอเค
แล้วก็ยึดน็อตเข้าไป
ว่างๆเราไปเที่ยวกรุงเทพกันไหม
ไปทำไม
อยากไปเที่ยวกรุงเทพ
เพื่อ
อยากไปเล่นน้ำสงกรานต์
อ๋อ ไว้ปล่อยเขาเถอะ ไม่ต้องไปดังกับเขาหรอกเรา อยู่ในนี้ก็ดังอยู่แล้ว เดี๋ยวช่อง YouTube ก็ดัง
อันนี้ต้องยึดแน่นไหม
ก็ยึดแน่นเลย อ่ะ ยึดแน่นไปเลย
โอเค
แน่นโดยประมาณนะครับอย่าเยอะเดี๋ยวหวาน
เอาตึงๆมือ
ครับก็ตึงๆเลย เสร็จปุ๊บ
โอเค ก็จะออกมาประมาณนี้
ต่อมาใส่บาร์นะครับใส่บาร์เข้าไปก่อน แบบนี้หันตัวหนังสือขึ้นด้วยนะครับ พรึบโอเค ใส่เข้าไปดันเข้าไปให้สุด แบบนี้ แล้วก็มาแกะโซ่ใส่เข้าไป
ตัวตั้งโซ่อยู่ตรงไหนครับ
ตัวตั้งโซ่อยู่ตรงฝาครอบครับฝาครอบบาร์ใช่
มันมีเดือยตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
มันต้องเข้ารูไหน
ต้องเข้ารูนี้
รูนี้เนาะ
ครับตอนที่เราจะใส่เราก็ต้องปรับตัวนี้ลงมาก่อน
ตัวนี้
ใช่
เวลาเราใส่มันต้องมาตรงกับรูน็อตตรงนี้
ใช่
โอเค
รูตรงเนี้ยรู อันนี้โซ่นะครับ
โซ่ตัวนี้มันจะมีกี่ฟันครับ
โซ่ อันนี้21ฟันครับสำหรับรุ่นนี้ใช่ครับเป็นสเตอร์แบบสเตอร์ถ้วย
21 สเตอร์ถ้วยไม่ใช่สเตอร์แหวน
ครับไม่ใช่สเตอร์แหวน เบอร์โซ่ก็จะเป็นเบอร์3/8
3/8นะครับ
หลายๆคนชอบใส่โซ่กลับด้าน
เวลาใส่ดูฟันด้วยนะครับเนี่ยเราดูฟันตรงนี้
ที่ถูกต้องมันคือ
เนี่ยมันจะมีฟันตรงเกาะตรงนี้มันจะคมมากหันไปข้างหน้านะครับ บางคนไปใส่แบบสลับด้านแล้วมันไม่เข้า หันไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ เกาะใส่เข้าไป
โอเค
สวมเข้าไปดึงใส่เข้าไปประมาณนี้ กรึบดึงแบบนี้แล้วก็ลองดึงโซ่ดูว่าลื่นไหมลื่นไหม แสดงว่าปกติ แล้วก็
ใส่ฝา
ใส่ฝาครอบทีนี้เราต้องปรับตัวนี้ลงมาก่อนครับ
ปรับยังไงคะ
ปรับลงมาให้สุดอยู่ด้านข้างเนี่ย หมุนเลยหมุนซ้าย
หมุนน็อตที่อยู่ข้างหน้าเนาะ
ใช่เนี่ยมันก็จะลงมาเรื่อยๆ
โอเค
จะลงมาจนถึงตรงนี้แล้ว
อ๋อคือเราหมุนตรงนู้นมันก็ขับเคลื่อนตัวนี้เนาะ
ใช่เอาไว้ตั้งโซ่เวลาโซ่หย่อน หมุนลงมาให้สุดก่อนนะครับอันนี้ตอนแรกเพราะว่าโซ่ยังไม่หย่อนนะครับ
มันจะใส่ง่ายเนาะ
จะได้ใส่ได้ครับ สุดปุ๊บ ก็พอก็มาใส่เลย สวมเข้าไปดูให้ดูตรงรูน็อตตรงกันก็จะเข้ากับ บาร์ได้ กึ๊บแบบนี้ถ้าเกิดแกลบเข้าแบบนี้แปลว่าเข้าได้แล้ว
ถ้ามันไม่ได้มันจะเป็น
ถ้ามันไม่ได้มันจะเป็นแบบเหมือนมันค้างๆติดๆมันจะดันไม่เข้า
มันจะไม่เข้าทรงเนาะ
คือไม่ได้ใช่
โอเคแล้วก็
ก็ใส่น็อตเข้าไป
ใส่น็อต ยึดล็อก
สองตัวเอามือหมุนก่อนนะครับอันนี้ เพื่อเราจะเอา ตัวปรับตั้งโซ่มาก่อน สมมุติเราใช้ไปอันนี้มันยังเป๊ะๆอยู่นะครับนี่มันจะยานนิดนึงแบบนี้ ถ้าเราอยากจะปรับก็ ปรับตัวนี้เลย หมุนเข้าไปเรื่อยๆหมุนขวานะครับโซ่ก็จะตึง ดูนะครับเห็นไหมขึ้นละปรับนิดเดียวเพราะมันยังใหม่อยู่ ใบมีดก็จะวิ่งได้ แบบนี้พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ล็อกนะครับ ล็อกแบบนี้ สลับล็อกทีละข้างนะครับ บล็อกหัวเทียนก็จะเป็นแบบอันนี้ขันที่ ล็อกบาร์แล้วก็อันนี้ขันบล็อกหัวเทียน สำหรับตัวเครื่อง
อ๋อ ใช้งานได้สองแบบ
ใช่ ก็ตึงๆเหมือนเดิม ไม่ต้องแน่นมาก โดยประมาณ
การขันนี่ต้อง
แล้วก็มาหมุนดู
หน้าครั้งหลังครั้งเนาะไม่ใช่ที่เดียวเนาะ
อันนี้ลื่นโอเคลื่นแปลว่าผ่าน
โอเค
ถ้าเราล็อกเบรกอย่างนี้ตึ๊ก
ปึ๊ก
ไม่ได้ละ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับการประกอบอันนี้แหละ ก็มาดูตัวเครื่องกันครับรอบๆเป็นยังไงบ้าง ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานการเติมน้ำมันการบำรุงรักษา เติมน้ำมันยังไงนะครับ เครื่องจะได้ไม่หลวมเร็วนะครับ ได้อัตราส่วนที่พอดีนะครับ ก็มาดู อันนี้เป็น ถังแบบครึ่งลิตรนะครับ หรือว่า600 ซีซี ก็1ลิตรก็ 1,000 ซีซีเนาะอันนี้มันก็
มันไม่ค่อยเห็นตัวเลขนะ มัน
ใช่
สีเดียวกัน โอเค
ถ้าจะเติมนะครับ ก็มีเนี่ยเขาบอกให้อยู่ว่า เราเติมเบนซินจนถึงขีดบนตรงนี้ แล้วเราก็เติม2ที ถึงขีดบน แล้วก็เขย่า
โอเค
ก็คืออัตราส่วนที่เขาให้เติมแบบพอดี ตามอัตราส่วนของเครื่องเขา
อือฮึ ครับผม อันนี้น้ำมันเบนซินนะครับ
อันนี้เบนซินนะครับ อันนี้ เบนซิน อันนี้2ทีนะครับ ยี่ห้อบ้านๆเรานี่แหละ เจ้าตลาดเขา เทเบนซินลงไปก่อนนะครับ จนถึงขีด ตรง600ข้างล่าง กล้องซูมนะครับกล้องซูมด้วย เห็นไม่ชัด
โอเค เห็น600 แล้ว
ไม่ต้องซูมช่างนะครับ เพราะว่า ช่างรออยู่แล้วนะครับ <laughs> รอไปหมดนะครับ
อยากให้เห็นหน้าตากล้องมากค่ะเมื่อกี้ เดี๋ยว
ทีนี้
อันนี้มันเริ่มเห็นละ อันนี้เขาใส่น้ำมันเข้าไปฮอด
ขีดนี้
500แล้วก็ขึ้นมา มันจะเป็นอีกขีดหนึ่ง
ไอ้ตรงนี้มันตรงขีดนี้นะเห็นไหม ตรงเหมือนกันไหม
โอเคเหมือนกันค่ะ
น่าจะตัวนี้เอียงโอเคขีดนี้
โอเคมันจะมีสองขีดเนาะ วางง่ายๆ มันจะมีสองขีดด้วยจ้า อันนี้ขีดล่างก็คือใส่น้ำมันให้มันเต็มนี่ ทีนี้ถ้าเราใส่สองทีเขาก็สิใส่เต็มนี่
ต่อไปก็ 2ทีขีดบนเติมแล้วเด้อ2 ที
จ้ะ โอเค
โอเคประมาณนี้
อันนี้คือได้อัตราส่วนนะใช่ไหม
ใช่
25 ต่อ 1
ถูก25 ต่อ 1
เอาเขย่าจ้ะ
ต่อมาก็เป็นการเขย่านะครับเขย่าให้เข้ากันก่อน
เขย่ายังไงให้โลกจำ
เขย่าให้โลกจำก็ต้องแบบนี้ครับ
พูดน่ะ
แล้วแต่จะเขย่านะครับ ชอบไปไหนก็ เขย่าไปขโยนยังไงก็ได้ ขอแค่ไม่หล่นทับนิ้วโป้งก็พอ
ขอแค่ปิดฝาให้แน่น
ใช่ปิดฝาให้แน่นพอ นะ ต่อมาก็เติมได้เลย
เติมตรงไหนคะ
อันนี้เป็นช่องน้ำมันเบนซิน
โอเค
กับน้ำมันออโต้ลูปที่เราผสมแล้ว อันนี้เป็นช่องน้ำมันเลี้ยงโซ่ ตัวสีดำ เติมอันไหนก่อนก็ได้ครับ เติมลงไปก่อน
เฮาสิเติมน้ำมันเบนซินก่อนเนาะ
เติมเบนซินก่อนนะครับ โอ้ยมือลื่นนะ
เกินซะเพิ่นขันแน่นหลาย
ลื่นมันลื่น
ได้ไหม
ได้แล้ว เทลงไปเลยครับ ถังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเติมก็ระวังล้น เพราะส่วนมาก เจ๊อ่างเราจะชอบเติมล้น
ก็มันเป็นไลฟ์สไตล์ค่ะ
ใช่ น้ำมันไม่หกไม่เลอะเทอะไม่ใช่เธอหรอก
ค่ะ
ปิดฝาครับ ต่อมาเติมน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ
น้ำมันเลี้ยงโซ่นี่ หลายๆคนเพิ่นก็มักใช้น้ำมันดำเนาะ
บางคนใช้น้ำมันที่ถ่ายออกจากพวกรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ได้
ส่วนมาก
หรือว่าเราจะใช้น้ำมันใหม่ก็ได้ที่เขามันก็ไม่ใช่น้ำมันใหม่หรอกมันเป็นน้ำมันเลี้ยงโซ่ที่เขาแบบเอาไปกรองแล้วนะ
เขากลั่นกรองและบริษัทเขานะเนาะ
ใช่น้ำมันเลี้ยงโซ่อัตโนมัติที่เขาขายเป็นแกลลอนแกลลอนก็ดี
ถ้าเกิ
ปั๊มจะได้ไม่ค่อยเสียเร็วนะครับ
ดน้ำมันเครื่องบ่สะอาดน้ำมันตัวนี้บ่สะอาดมันก็
ปั๊มน้ำมันใช่ปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่จะเสียเร็ว
กรอง ปั๊มเราก็เสียเร็วเนาะ
อันนี้เติมน้ำมันใหม่เลย
อันนี้ทางร้านเราเลือกใส่น้ำมันใหม่เลยนะคะ
โอเคหลังจากเติมน้ำมันเสร็จนะครับก็มาดูวิธีสตาร์ทกัน สตาร์ทยังไงนะครับอันดับแรกล็อกเบรกก่อน กดเบรกลงไป
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ล็อกใช่เพราะว่าใบมันจะได้ไม่เลื่อนเวลามันสตาร์ทนะ
โอเค
อาจจะได้ไม่โดนนั่นโดนนี่ สวิตช์ตรงนี้นะครับเปิดขึ้นเป็นตรงขีดถ้ากลมเป็นดับนะครับเปิดขึ้นปุ๊บ ดึงโช้ค
ตรงนี้เป็นโช้คเนาะ
ใช่ ดึงโช้คก็ดึงสตาร์ทได้เลยพอดึงสตาร์ทไปสักพักมันจะทำท่าเหมือนมันจะติดมันจะดัง ตึ้งตึ้งตึ้งเหมือนกับเครื่องจะติดแต่มันดับ
อืม
เราห้ามไปกดโช้คลงนะครับวิธีก็คือกดหลังตรงนี้แล้วก็ กำคันเร่งโช้คจะเด้งลงเองแล้วก็คันเร่งก็จะลงไปด้วย
โอเค ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราดึงโช้คค้างปุ๊บแต่เราดันตัวนี้ลงคันเร่งมันจะเร่งอยู่ ถ้าเราสตาร์ทมันจะเร่งแบบเร่งเยอะเลยนะ
มันลงแค่ภายนอกข้างในมันไม่ทำงานเนาะ
ใช่มันลงแค่โช้คแต่ว่าคันเร่งจะไม่ลงวิธีเอาลงก็คือกดคันเร่งให้โช้ควิ่งลงโอเคมาดูครับ
ไปเรามาสตาร์ทกัน
ดึงวิธีสตาร์ทครับ หนึ่งครั้ง นี่เครื่องใหม่ยังไม่เคยโดนน้ำมันนะครับ
ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ หนึ่งสองสาม โอ้
เหมือนจะติดละแบบนี้นะครับ ก็กำคันเร่งให้โช้ควิ่งลงแล้วก็ดึงอีกครั้งสองครั้งก็ติด ติดละ เดี๋ยวรอให้เครื่องวอร์มนิดนึงนะครับเครื่องใหม่
โอเคเอาลองเครื่องมึงดู
โอเคหลังจากที่วอร์มเครื่องเสร็จนะครับก็มาไล่ดูน้ำมันดำออกหรือเปล่า ก็น้ำมันดำออกนะครับน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกปกติ โอเค
ไป
เราจะมาโชว์ ตัดให้ดูนะครับว่า เลื่อยเข้าไหมคมขนาดไหน มาดูกันเลยครับที่ต้นมะละกอ
ฮะ
ต้นมะละกอ
โอ้เอาสั้น คือสิเล่นของสูงแท้
ตัดให้ดู เรียบร้อยครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยว
ฮะ
อันตัดได้ส่ำนี้หรอ
แต่ได้เยอะกว่านี้อยู่
ต้นมะฮุ่งบางๆเบาๆนี่บ่
สุดยอดไหมไม่ถึงวิขาดเรียบร้อย
มันก็สุดยอดอยู่มันหาทรงบ่คือดอกไปลองมีอันต้นใหญ่กว่านี้อยู่บ่
ตัดอะไรโอ้มาเดี๋ยวตัดต้น ขนุนโชว์มาเลย ตัดให้ดู
พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นสิ
นี่เลย
ลองเครื่องให้เบิ่ง
เอาต้นนี้เลย ต้นนี้ให้เลยตัดให้ดู
ก่อนสิตัดก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อนเด้อ
<laughs>
<laughs> อ่า
เอาอีกเอา
เรียบร้อย
มันยังน้อยอยู่มันยังน้อยอยู่เอาลำใหญ่ๆ
อีก เอา
เอาอีกใช่ไหม จัดไปเลย ลำนี้ ว่าบริมดบอก
หมด
ได้แล้ว ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง เรียบร้อย
แต่งกิ่งให้ดูหน่อย
มดเต็มหัวเลยพี่น้องเลย
อ่ะแตงกิ่งแตงกิ่งแตงกิ่ง
เดี๋ยวซอยก่อน นี่
มันหนีบ
โอ้ยอย่างมันเด็ด ไม่พอครับไม่พอ
อันนี้เอา
ยังไม่พอตัดต่อ โอ้ยเข้าขนาดพี่น้องเลย พูดเราเหรอนะบัน เดี๋ยวจะตัดต้นลำไยโชว์ต่อนะ
ห่านห่านพอคือสิลามเดี๋ยวมังมีแล้วมามักลำไยอยู่บัดนี้
เป็นอันที่เรียบร้อยครับ สุดยอดวะ
เดี๋ยวเด้อเด้อขอเบิ่งเศษซากของความคิดถึง ต้นมังมีต้นเมื่อกี้นะคะ ต้นบักใหญ่เด้อค่ะ พันแดงสุริยาค่ะ หมุนอ้อมยอบย้อนเครื่องเลื่อยเครื่องนี้เครื่องเดียว
เรียบร้อยแล้ว
เจ๊เห็นหรือยัง
ฮะ
เจ๊ยังไม่เจอ
เอายังไม่ได้คุยกับเจ๊นี่
เออ ตัวใครตัวมันเด้อไปละ
ฮัน พี่น้อง ลูกพี่คอยขึ้นหนีป้าคอยเบิดปะนี่
เหลืออีกต้นหนึ่งต้นมะนาวเอาไหม ยังเหลือต้นบักนาวพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นมังมียังไม่ได้เคลียร์กับเจ๊เลยนะคะ
ยังเหลือต้นมะนาวครับเดี๋ยวเอาต้นมะนาวอีกก่อน ต้องตัดให้ดูว่าเราตัดได้ ทุกงานนะ
อ๋อ โอ้ ติดลมเนาะเอาสัน มังนาวเรากระโดกโดกพี่น้อง ลูกน้องก็สั่งให้ไปตัดของเราบัดนี้
น้ำมันสิไหลจังหน่อย มีต้นกระถินด้วย
<laughs> โอเคเดี๋ยว กะสิขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาย่านเจ๊มาสงสัยเราสิมาแล้วหนูก็คิดย่านอยู่นี่ เอาปล่อยมันไปให้มันกำลังม่วนอยู่ อ่ะขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ